อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ Minecraft Pocket Edition ตอนที่สี่นะฮะ หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราไอ้โอ้ย หลบไปเฮ้ย ที่เรา เอ่อทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย เอ่อออกก่อนออกก่อน จะออกไม่ได้ก็ต้องออกทางอื่นแล้วล่ะ <laughs> มี pickaxe นะ โอเค พูดต่อนะ ที่ที่เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านวิลเลเจอร์แล้วนะฮะ แล้วเราก็ แล้วเราก็เจอนะฮะ เราก็เดินทางจนเจอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านกันใน part นี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน โอเค นะครับ อาคาเซียนะฮะ เราต้องใช้ไม้อาคาเซียในการสร้างบ้านนะฮะ เดี๋ยวขอเล็งที่ดีๆก่อน หาที่ที่ ที่ที่สวยๆก่อน โอเค ตรงนี้ไหม แคบไปหน่อย ตรงนี้ก็ เดี๋ยวหาที่ดีๆกัน เอาแจ่มๆเลย แจ่มๆ ตรงนี้ก็ติดน้ำ แถมมีลูกหมูด้วยตัวหนึ่ง เอ่อ ตรงนี้ไหม เอาตรงนี้ก็ติดฟาร์ม ตรงนี้ติดฟาร์มหมดเลยฮะ อืม นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า โอ้ ตรงนี้ก็ติดฟาร์มแล้ว โอ้ นู่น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  ใช่ใช่ใช่ฝั่ง โอเค ตรงนี้ โอเค กว้าง กว้างอยู่นะ พอสมควร โอเค งั้นสร้างตรงนี้กันนะฮะ เดี๋ยว <coughs> ผมขอเอานี่ออกก่อน โอเค แล้วก็ ทุบ จะทำการทุบหญ้านะฮะ โอ้ แต่หญ้า หญ้าสูงมากเลย ไม่กิน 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 งั้นเดี๋ยวครับ ครับ ไม้แพงก่อนนะฮะ ครับ มาสักนิดนึงพอ โอเค เอา กำ เอ่อ ไม้แพง โอเค นะครับ อ่ะ มา มาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวขอ โอเค มา อืม ผมจะทำ เดี๋ยวจะเอาครอบลึกๆหน่อย ผมจะได้มีพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ก็ตรงนี้ เป็นสองบล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ปุ๊บ อ่า โอเคนะครับ ขอทุบ ทุบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ ระหว่างนี้ผมจะกั้นด้วย เอ่อ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวคิดก่อน คิดก่อน <laughs> คิดก่อน เอาแบบไหนดี อืม อืม โอเค ผมจะกั้น กั้นด้วยหินดีกว่านะฮะ กั้นด้วยหิน ป๊อกป๊อก หลังแรกก่อนจะสร้างบ้านเราต้องทำแพทเทิร์นขึ้นมาก่อนนะ โอเค กั้นด้วยหินนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ ใช้เป็น อ่า ใช้เป็นหินนะ เรา เดี๋ยวเราขอดูขนาดความกว้างก่อนนะ โอเค อ่า งั้นเอางี้ฮะ เอา ตรงนี้วางหิน โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางไม้แพงเหมือนเดิมนะฮะ โอเค pattern จะเป็นเอ่อสี่สี่สองเอ้ยสี่สี่หนึ่งสี่นะฮะสี่เอ้ยเออใช่ใช่ใช่สี่หนึ่งสี่นะฮะโอเค ตรงนี้จะเป็นฝั่งของหน้าต่างแล้วผมจะเอาตรงนี้เป็นทางเข้าดีกว่านะงั้นเราจะปิดตรงนี้ทึบไปเลยนะฮะตรงนี้เป็นส่วนของทางเข้านะฮะแล้วก็แล้วก็หินเหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้าต่างนะฮะส่วนของหน้าต่างอ๋อเลยเลยจะเอาขวานมาก่อนเดี๋ยวผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้แถวๆนี้มันจะมืดแล้วเหรอก็ยังนะโอ้อ้าวทำไมจะมืดแล้วอ่ะเพิ่งตื่นมาแป๊บเดียวเองงั้นเตียงเราเอามาแล้วเดี๋ยวเราถ้านอนเราต้องนอนในบ้านพวกนี้แล้วฮะคือถ้าเกิดนอนในกลับไปนอนที่เดิมคงไกลมากงั้นนอนตรงนี้แหละโอเคมันจำเป็นต้องนอนนะเพราะว่าถ้าไม่นอนเนี่ยมันจะทำนอนบ้านนอนคืนมันอันตรายนะโอ้ไม่กินไม่กินไม่กินโอเคมาไปกลับไปทำบ้านของเราต่อนะฮะโอเคโหบ้านเราหันทิศทางทิศตะวันตกอุ้ยแย่จังโอเคตรงนี้วางวางสิวางวางนะฮะเออตรงนี้ไม่วางตรงนี้ไม่วางเฮ้ย <laughs> รู้สึกเหมือนบ้านเราจะไปเกินบ้านเขานะเอ่อเอาวางก็ได้วางก็ได้นะฮะวางผมจะทำเป็นอย่างนี้โอเคนะฮะเล็กไปไหมไม่เล็กหรอกเนาะโอเคงั้นจะเป็นสี่หนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็สี่หนึ่งสามนะครับตรงนี้ผมจะหยุดแค่สามนะฮะเพราะว่าจะทำเป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับแล้วก็ตรงนี้หินเหมือนเดิมฮะหินให้เลยขอบมานิดนึงฮะแล้วก็เหมือนเดิมหินตรงนี้โอเคอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นสามเหมือนกันนะฮะจะทุบนี่ออกก่อนโอเคนี่ก็จะเป็นสามนะฮะจะเป็นสามป๊อกป๊อกกับป๊อกอย่างนี้นะฮะเอ้ยผิดผิดผิดไม่มีใครเตือนเลยผิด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 โอเคบ้านสวรรค์นาต้องทำบ้านให้ให้แนวสวรรค์นานิดนึงโอ้เลยละโอเคมานี่ก็จะเป็นสามนะซึ่งมันติดกับ <laughs> ทุบหลังนี้ทิ้ง <laughs> ทำไมต้องมาติดด้วยเนี่ยโธ่ช่างมันแล้วกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นสามแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาหินนะฮะมาทำตรงนี้โอเคแล้วก็แบบเดิมอ่าเฮ้ยชุบอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไม้มาทำตรงนี้ ตรงเมื่อกี้มันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็น สามหนึ่งสี่ นะครับ แต่ทีนี้ step สองคือเราจะไม่ทำทางเข้าแบบนี้นะครับ ทางด้านหลังบ้านเราจะทำเป็น สามหนึ่งสี่ เฉยๆนะ แต่คือแบบนี้ เอาผิดผิด เดี๋ยวขอคราฟไม้เพิ่มก่อนนะ โอเค กองหนึ่งน่าจะเกือบกองน่าจะพอ อ้าวทำไมได้มาแค่สามสิบสองอันนี้ อ่า แล้วก็ pickaxe โอเค นะฮะ แล้วก็วาง pattern เดิมเลยนะครับ part นี้ถือว่าเป็น part สอนสร้างบ้านในตัวเลยแล้วกันนะ <coughs> รูปแบบนี้ผมได้มาจาก เอ่อ ต่างประเทศนะ คือมันจะค่อนข้างคล้ายๆกระท่อมนะ คล้ายๆ hut นิดนึง ก็ต้นไม้นี่มายังไง <laughs> ทุบออกไปก่อน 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 อืม จะมืดอีกแล้ววะเนี่ย อ๋อ เลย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  โอเค หมดแล้วนะฮะ โอเค เมื่อกี้สี่นะฮะ เราก็จะทำสี่เหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนี้เราก็จะทำเป็นทางออกด้านหลังนะฮะ ประตูหน้ากับประตูหลังจะชนกัน แต่ว่าในทางโหราศาสตร์นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ประตูหน้าประตูหลังชนกันนะ แต่ว่าในนี้ใน Minecraft ไม่เป็นไร <laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็อย่างนี้แล้ว ก็อย่างนี้ต่อนะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็สามนะฮะ สาม อ๋อ โอเค เราก็เหมือนเดิมเลย เอาผิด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  ผิดถึงสองต่อ โอเค บอกแล้วว่าซาวาน่ามันสร้างยากตรงที่ว่ามันหญ้ามันเยอะนี่แหละฮะ เนี่ยหญ้ามันเยอะไปหมดเลยแล้วมัน มันทุบออกไม่ได้ง่ายๆด้วยนะ โอเค ผมจะไป ทำตรงก็ได้ ตรงนี้ของเดิม อ๋อ อ๋อ ค้างค้างเมื่อกี้ค้างนิดหน่อย ของฝั่งโน้นนะ เรา เดี๋ยว เดี๋ยว มันหญ้ามันเยอะไปหมดเลย โอ้โอ้โอ้ โอเค ขอใช้เป็น ไอ้นี่ก็ใช้ฟิตแล้วกันนะ ขอทุบหญ้าออกก่อนนะฮะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ มองไม่เห็นอะไรเลย เยอะ หญ้าเยอะนี่ปกคลุมเยอะไปหมดเลยนะ เสียงดังไปไหม เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนิดนึง เผื่อดังไป แต่คงไม่ทันอะไรแล้ว พูดมาตั้งเยอะแล้ว ทุบหญ้าออกให้หมดก่อนนะฮะ มันรำคาญไม่ไหวละ ประมาณนี้ โอเค ก็เมื่อกี้ฝั่งนู้นเราเป็น อ๋อ เราเป็น อ่า แล้วเราค่อยจะหุบเข้ามานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สาม นะตรงนี้เป็นสามเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัดด้วย cobblestone นะฮะ นะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ใช่ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เออน่าจะใช่นะ ตรงนี้ก็สามเหมือนกันนะฮะ โอเคสาม แล้วก็ cobblestone นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ อ่ะ อ้าวเวรกรรม สงสัยผมจะผิดพลาดบางประการขอไปเช็คก่อน ผิดพลาดตรงไหนเอ่ย อ่าตรงนี้ก็ครบรอบดีนี่ แล้วมันเดี๋ยว ชุบ อืม ตรงนู้นเหรอ ตรงนี้ก็ สอง สองเหลือหนึ่งใครตกน้ำ <laughs> ใครตกน้ำ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วผมผิดตรงไหนวะ น่าจะผิดช่วงนี้แหละ อู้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 หืออือหืออือหือรู้เลยรู้เลย รู้เลยรู้เลยรู้เลย รู้เลยรู้เลย เสียงนี่มาเลยถ้าไปกินระเบิดนะเจ๊งเลยนะ โอเคเออทำไมขวานรู้สึกจะสามทีเอง หรือขวานแรงกว่าดาบไม่นะ ไม่จริงนะ เออ เนี่ยฮะเนี่ยฮะ อ๋อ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 ใช่ปะใช่ปะ คือขนาดมันไม่เท่ากันครับ เอ่อเดี๋ยวเสียงซอมบี้ <laughs> คือ pattern หน้า มาดูมาดูที่ pattern หน้ากันนะ pattern หน้ามันออกมันมีการหุบทางเข้าเข้าไปแต่ว่า pattern หลังมันไม่มีนะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของผมก็คือ ก็คือตรงนี้นะฮะตรงแล้วนะครับ ไม้บล็อกนี้คือไม้นี่ผมก็จะทำการ อ่าเอาเป็น อย่างนี้เลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมานะฮะแล้วก็ทุบ ทุบนี่ออกนะฮะ พร้อมกับทุบนี่ออกด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็จะเอา cobblestone มาติดตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับแล้วก็ ทุบนี่ออกนะครับ คือ งานแก้ครั้งยิ่งใหญ่นะ ต้องแก้กันแบบว่า โอเคมันเป็นความผิดพลาดของผมเองเพราะว่าลืมเช็คข้างหน้า ทำบ้านทำบ้านแบบว่าสอง layer แบบนี้จะค่อนข้างยากตรงนี้แหละคือ จะต้องมานั่งเช็ค layer ไหนผิด layer ไหนถูก โอเค ไอ้ไม้ plank เราจะหมดแล้วเราต้องทำไม้ plank เพิ่ม อืม อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้สี่เหมือนเดิม เอ้ย สามเหมือนเดิมนะฮะ เอา เอาหมด หมด หมดมันก็เปลี่ยน cobblestone ให้เลยเนาะ พุทโธ เดี๋ยวไปทุบ ทุบก่อน ทุบของเก่าออกก่อนนะฮะ มืดอีกแล้วแต่เราต้องไม่นอนอีกแล้วนะฮะ บ้านเราต้องอลังการครับ ไม่ได้หรอก <laughs> บ้านเราต้องอลังการไว้ก่อนนะฮะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่อลังการนะครับ เดี๋ยวเอา เอามา โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแก้ตรงนี้ต่อ โอเค คืนนี้ไปนอนก่อนดีกว่า นะฮะ ที่จริงเอาเตียงวางไว้นี่ก่อนเลยก็ได้นะ เพราะว่าดู ดูสถานการณ์คงอีก อีกหลายคืนนะ กว่าจะเสร็จ เผลอๆ part นี้ก็ยังไม่เสร็จ มาเช้าแล้วปะ โอเค เราต้องมาแก้กันต่อนะฮะ โดยการที่ ทุบอันนี้ออก แล้วก็อันนี้ออก คือทุบออกหมดอะ <laughs> ทุบออกหมดเลยอะ ทุกอย่างเลย โอเค โอเค เรียบร้อย เอ้ย เสียงซอมบี้ อืม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ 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 ตรงนี้ หญ้านี่มันรำคาญใจจริงๆเลย ปะโถ่ให้ตายสิ เนี่ยดูมันปกคลุมรกหน้ารกตาไปหมดเรามองอะไรไม่เห็นสักอย่างเลยฮะ โอเคนะ แล้วเราก็จะ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ อ้าว ไม่ใช่ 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 ผิด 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 โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนของทางเดิน ทาง อ่า ทางเข้าไปนะ เนี่ยครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ เป็นห้องนะครับ แล้วก็เราก็จะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้พอดีนะครับ ก็จะมาสิ้นสุดที่ฝั่งนี้พอดีเลย อ้าว กำ อ๋อ ถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้ว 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 โอเค ถูกแล้วเหรอ อ๋อ ฝั่งนู้นมีไม้ มีหินนะ อ้าว ใช่เหรอ อ๋อ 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 ต้องเอาหินวางตรงนี้ โอเค เรียบร้อยมา ทีนี้เราก็จะทำอีกชั้นหนึ่งเพิ่มนะครับ นะฮะ อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ ปุ๊บ ซึ่งไม้หมดแล้ว <laughs> ซึ่งไม้หมดแล้ว เดี๋ยวคราฟเพิ่มก่อน ครับ ครับ อ๋อ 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 โอเค แล้วก็หิน หินก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะเนี่ย กระจกผมจะเอาแค่บล็อกเดียวนะฮะ หน้าต่างนะฮะ จะเอาแค่บล็อก อู้ ตุ๊ดตก ตก เอาแค่บล็อกเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยว คือบ้านสไตล์เนี้ย หน้าต่างไม่ต้องมากนะฮะ เอาเน้น เน้นอย่างอื่นแทนนะ โอเค ปุ๊บ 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 อ่า pattern ข้างล่างเราก็ตกตกทำไมเราโถเออ มันเดินค่อนข้างยากนิดนึง ผมหาทางขึ้นก่อน ดีที่เราทำบล็อกหน้าต่างไว้แค่สองบล็อกนะฮะ เราเลยโดดขึ้นได้ง่ายๆ บอกแล้วว่าถ้าคิดจะทำบ้านแล้วไม่มีบินเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากๆเลย โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วยิ่งทำในไอ้นี่ด้วยนะ ใน Pocket Edition เอาผิด ใน Pocket Edition นี้ด้วยนะ ยากมากๆอ่ะ ใครตกน้ำน่ะ ได้ยินเสียงตกน้ำเดี๋ยวจะมี creeper มาอีกไหมเนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะ แต่ผมรู้สึกว่า Pocket Edition เนี่ย ระยะการวางบล็อกมัน มัน มันไกลกว่านะ นี่ดูดูเนี่ยผมวางตรงนู้นได้เลยเห็นปะ คือใน พี ซี นี่ยังไม่น่าไกลขนาดนี้ปะ <laughs> ไม่ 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 คือผมว่ามันไม่น่าไกลขนาดเนี้ย เฮ้ย ชุบ อุ้ย เดินไปดีกว่า ตอนแรกว่าจะโดดไปแต่คง คงไม่พ้นอะ โอเค ชั้นที่สามเสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะทำการ craft stair นะฮะ ซึ่งเราต้อง craft crafting table ก่อน เราจะ crafting table วางไว้ใน เอ่อ ในบ้านของเราก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อย ค่อยมาเช็ค ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะ craft stair นะฮะ stair ขอใช้เป็น stair หินแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมี stone cutter นะฮะ เพราะว่าข้างนอกไม้เราเยอะแล้ว ถ้าเราไม่ใช้ stair หินเนี่ย stone cutter ไหน ถ้าเราไม่ใช้ stair หินเนี่ยนะฮะ มันจะ มันจะดูแปลกๆอ่ะ คือมันจะดูเกินกันไปหมด เพราะฉะนั้น stair หินน่ะดีสุด เอา stair หินมา เอ่อ จำนวนหนึ่งนะ จำนวนหนึ่ง สิบหก กลัวหินจะหมดไม่ใช่อะไร เอาแล้วครับ slab มาทำไม โอ้โห slab มาเพียบเลย โอเค เอาถึงกับหินหมดเลยทีเดียว จริงปะเนี่ย หินหมดจริงปะเนี่ย อ๋อไม่หมดไม่หมด เอ่อ จำนวน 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 เอา cobblestone wall อ๋อ มันร่วง นี่ไงเต็มเลย ช่อง ช่องเต็มเหรอ แล้วทีนี้จะทิ้งยังไงอะทีเนี้ย เออ อ๋อ นี่ปะ อ้าว ผมยังไม่รู้วิธีทิ้งของเลยฮะ มันทิ้งของยังไงเอ่ย เล่นมาจนถึงทุกวันนี้แล้ว อ๋อ นี่ไง ใช่ปะ อ๋อ ใช่นะฮะ คลิกค้างไว้นะ จะเป็นการทิ้งของนะฮะ เดี๋ยวเราทิ้ง ต้อง ต้องอยู่ในช่อง ต้องถือด้วย อ้าว ทำไมทิ้งไม่ได้แล้วอ่ะ อ้าว ทำไมนี้ทิ้งไม่ได้อ่ะ แล้วทำไมนั้นทิ้งได้อ่ะ เวรกรรม เอ่อ งงนะเนี่ย อ๋อหรือต้อง ต้องออกอ๋อต้องออกไปหน้าหน้า inventory ก่อนนะฮะ โอเค งั้นเราทิ้ง เราเก็บอะไรมาบ้างอะไรบ้างเนี่ย cobblestone wall กับ กับ อ่า ไอ้นี่นะ เราไปก่อนแล้วกัน ก็ <coughs> ง่ายๆเลย ก็จะวาง นี่นะฮะ ข้าง ข้างละ ที่จริงน่าจะใช้เป็นอย่างอื่นนอกจาก cobblestone นะ โอเคนะครับ แล้วก็ อืม อืม ไม่ดีกว่า เอา อู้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  หลบไม่ทัน เอา เดี๋ยวปิดก่อน โอเค หลบไม่ทัน ตุ้มเต็มหน้าเลย เอานี่มาก่อน เอ่อ โอเค แล้วก็วางไว้อย่างนี้ นี่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ อืม อ่า วางไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็สแลบ สแลบ อ่ะ ไหนๆก็คราฟมันจะได้ไม่เสียของนะฮะ โอเค ประมาณอย่างนี้ มันแน่นไปปะเนี่ย โอเค ผมรู้แล้ว จะแก้มันยังไงนะฮะ เราจะแก้มันด้วยการทุบ cobblestone ที่เป็นเสาคานนี้ออกให้หมดนะ แล้วก็ วาง acacia log ไปนะฮะ อุ้ย ดูดีขึ้นไหม เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กินก่อน เดี๋ยวตาย ห่วงเรื่องตายมาตลอด เดี๋ยวจะมาตายเพราะสร้างบ้าน โอเค เรียบร้อย อืม acacia log acacia log กับ cobblestone โอเคมา ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเดิมฮะ คืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ ฝั่งโน้นทำไงผมลืมอ๋อ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ เออ ผมว่าแค่นี้ก็ work แล้ว โอเค เอาแค่นี้แหละ นะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมคือ ทุบไอ้นี่หรอ อืม <laughs> เจอ stone cutter ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ อ๋อ ใครที่จะดูวิธีสร้างบ้านก็ข้ามไปได้เลยนะ ตรงนี้ ทำแบบนี้ทุก pattern เลยนะ โอเค ใกล้มืดยัง เดี๋ยวหมดคืนนี้ผมขอตัด part ก่อนละกันนะฮะ เพราะว่า คลิปนานแล้วนะครับ หมดคืนนี้เดี๋ยวตัด part ก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้ามาสร้างกันต่อนะ เพราะว่าอีกนานนะ <laughs> คงอีกนานนะก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่าโอเคเรียบร้อย นะฮะก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ โอเคไป ไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสร้างกันต่อนะครับสำหรับ part หน้านะฮะ part นี้ไปก่อนแหละบ๊ายบายสวัสดีครับไปนอนก่อน ปุ๊บปุ๊บนอนอ้าว <laughs> นอนไม่ได้ยังไม่มืด อ๋อ monster เนี่ยไปอีก ไหนอะ ไม่เป็นไรเรา อัพชุดมาดีแล้ว ไหนแมงมุมมานี่ พอตกกลางคืนแล้วจะไฟเลยนะแหมอุ้ยวัวตกใจวัว ลงไปลูก โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันต่อครับสวัสดีครับ